ครับ สวัสดีชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ ช่องบ่าวโช้ย channel นะครับทุกคนเนาะ ขอทักทายอย่างเป็นทางการนะครับทุกคน เมื่อก่อนบ่าวโช้ย channel นะครับ ก็ทำ YouTube นะครับ ได้ผ่านการสร้างรายได้ได้แล้วนะครับทุกคนเนาะ ก็หลายปีพอสมควรนะครับ ก็รายได้ยังสะสมอยู่นะครับทุกคนเนาะ สะสมยังไม่ครบนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ หลายๆ ท่านนะครับ ที่ทำ YouTube นะครับ เดี๋ยวนี้ YouTube ก็มีหลายอย่างนะครับ ที่ให้เราได้มาเรียนรู้นะครับ อย่างน้อยเราก็มีร้านค้านะครับทุกคนเนาะ อย่างบ่าวศักดิ์ศรีก็ผ่านการสร้างรายได้จาก Facebook แล้วนะครับ จาก YouTube แล้วนะครับทุกคน <laughs> ก็สามารถที่จะขายสินค้าได้นะครับทุกคนเนาะ มันมีไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านค้านะครับ ก็เรามีสินค้าอะไรเราก็ไปแปะในรายการขายของเราได้นะครับ ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับทุกคนเนาะ ขอกำลังใจด้วยนะครับทุกคนเนาะ สู้ๆ นะครับทุกคนเนาะ เพราะว่าการไลฟ์สดของ YouTube เดี๋ยวนี้ก็เป็นแนวตั้งนะครับทุกคนเนาะ ก็แสดงว่าทางระบบ YouTube ก็ <coughs> พัฒนาขึ้นนะครับทุกคนเนาะ เป็นวันแรกนะครับที่บ่าวศักดิ์ศรีได้ไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าการผ่านสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ ตอนนั้นบ่าวศักดิ์ศรีก็ทำยอด 60,000 นาทีนะครับทุกคนเนาะ โดยการทำไปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับทุกคนเนาะ เพราะว่าการเกษตรนี่การปลูกไม้ ไม้ด่างเนาะ บ่าวศักดิ์ศรีก็มีประสบการณ์ตรงนั้น แล้วก็ผ่านสร้างรายได้ตรงนั้นมาได้นะครับทุกคนเนาะ แล้วก็ยังได้รับพินด้วยนะครับทุกคน เป็นอะไรที่ดีใจมากๆ เลยนะครับ พินของ Facebook นะครับทุกคนเนาะ พินของ YouTube นะครับทุกคนเนาะ เอาละครับทุกคนเนาะ วันเย็นวันนี้ก็มาทักทายเพื่อนแค่นี้นะครับทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณการติดตามนะครับทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราจะจบอยู่ตรงไหน จบไลฟ์สด